ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนครูชานะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะครูชาลินีนรสิงห์นะคะ เบื่อไหมคะเบื่อใช่ไหมงั้นเรามาขยับกันหน่อย อ่ะพร้อมนะคะ ขยับไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ
โยกซ้ายโยกขวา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 เดินเซ เดินเซ เดินเซดิครับเดินเซ เดินเซ เดินเซ เดินเซดิครับเดินเซ ยืดอก ยืดอก ยืดอกดิครับยืดอกยืดอกยืดอก
อ่ายืดออกค่ะ
ยืดอกดิครับยืดอกยืดอกก้มต่ำก้มต่ำก้มต่ำสิจ๊ะก้มต่ำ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 สิจ๊ะก้มต่ำ
อ้าวพอหอมปากหอมคอเท่านั้นนะคะเรามาดูเนื้อหากันดีกว่าว่าวันนี้คุณครูจะเอาเรื่องอะไรมาสอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้ากันนะคะอ่าเรามาดูกันเลย เรื่องนี้ก็คือการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยนะคะ ใช้ยังไงให้ปลอดภัย เรามาดูกันนะคะสำหรับการสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะเป็นการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตมารยาทในการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ต ข้อมูลเพื่อการตัดสินใจตัวอย่างการทำแบบสำรวจความคิดออนไลน์นะคะ สำหรับการติดต่อเนี่ยสิ่งแรกที่ทุกคนจะขาดเลยไม่ได้นั่นคืออีเมลอีเมลคืออะไรไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์เป็นการส่งข้อมูลจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ไปให้กับคนที่เราต้องการจะส่งนะคะแต่ก่อนนะคะนักเรียนเวลาเขียนจดหมายเนี่ยเราไม่มีอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมคะเราก็จะมีจดหมายที่เขียนใส่กระดาษ ติดสแตมป์นะคะแล้วก็ส่งทางไปรษณีย์ถ้าไกลหน่อยสามวันห้าวันเจ็ดวันกว่าจะตอบกลับกันมาทีนะคะเดือนนึงเขียนหากันได้ไม่กี่ครั้งนะคะแต่เดี๋ยวนี้สะดวกสบายมากเรามาดูกันเลยนะคะว่าอีเมลเนี่ยทำอะไรได้บ้าง เราสามารถส่งได้หนึ่งคนหรือมากกว่าหนึ่งคนก็ได้นะคะโดยหัวข้อเนี่ย นักเรียนจะต้องรู้ว่านักเรียนต้องส่งถึงใคร คนนั้นจะต้องมีอีเมลนะคะ อีเมลดูยังไงก็คือต้องมีชื่อ มี at sign แล้วก็มีนามสกุล ส่วนใหญ่ตอนนี้นิยมใช้ จีเมล ดอท คอม นะคะ แต่ว่าถามว่าคุณครูคะนามสกุลอื่นใช้ได้ไหมคะ ใช้ได้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ ครูหมายถึงว่าเขานิยมใช้ จีเมล ดอท คอม นะคะ เพื่อความสะดวกสบายแล้วก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ถามว่าส่งยังไงคะ อ๋อ นี่ไงคะ นักเรียนต้องทราบว่า ผู้ส่งคือใคร ชื่ออะไร แอด นามสกุลของ Gmail อะไรนะคะ นักเรียนต้องเขียนหัวข้อเรื่อง หัวข้อเรื่องนะคะ ว่านักเรียนจะพูดถึงเรื่องอะไร หัวข้ออะไร แล้วก็มีข้อความนะคะ โดยว่านักเรียนเนี่ย ถ้านักเรียนจะส่งเป็นสำเนาเนี่ย มันก็ใช้ลูกลูกน้ำอะค่ะ คอม หรือขั้นไว้นะคะ เขียนยังไงให้รู้เรื่อง เขียนข้อความให้ชัดเจน ข้อความที่สุภาพส่งอะไรได้บ้าง ส่งรูปภาพ แก้ไขข้อความได้ ส่งไฟล์งานได้นะคะ ส่งเป็นคลิปเสียงสั้นๆยังได้เลยนะคะ นักเรียน อ่ะ มีคำขึ้นต้นเห็นไหมคะ มีคำขึ้นต้น มีเนื้อหาสาระ มีคำลงท้าย มีการลงชื่อ นะคะ นักเรียนก็เลือกที่สุภาพนิดนึง อย่าใช้คำวาจาอะไรที่ไม่น่ารักผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ นอกจากนั้นแล้ว มันจะมีโปรแกรมสนทนานะคะ หรือแชทนะคะแชทเนี่ยนักเรียนนิยมใช้แน่นอน มีทั้ง ไลน์ มีทั้ง Messenger แล้วก็มีโปรแกรมอะไรอีกหลายๆอย่างมากมายเลยนะคะ โดยการติดต่อผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยนักเรียนต้องใช้ภาษาที่สุภาพนะคะ ใช้ข้อความสั้น ตรวจสอบด้วยนะคะว่าผู้รับเนี่ยถูกต้องไหม ข้อความที่ใช้เนี่ยนอกจากสุภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนต้องตรวจสอบข้อความด้วยว่าถูกต้องหรือเปล่า ไม่ส่งรูปที่ส่อถึงความความอนาจารนะคะ หรือคลิปอนาจารไปผิดกฎหมายนะคะ คุณครูเตือนนะคะ ผิดกฎหมายนะคะ และไม่ส่งต่อเป็นการส่วนตัวให้ผู้อื่น ไม่พูดคุยสนทนา หรือนินทาผู้อื่น ให้เขา เอาไปใช้ในส่วนของฟ้องร้องเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์นะคะ นักเรียน คุณครูเคยสอนแล้วนะคะว่าพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาห้ามใช้คำพูดอะไรบ้าง มันผิดกฎหมายนะคะ ครูเคยเตือนหลายๆคนแล้วด้วย ด้วยความเป็นห่วงนะคะ ต่อไปนะคะ บล็อก บล็อกคืออะไร บล็อกก็คือส่วนหนึ่งคล้ายๆเว็บไซต์ เอาไว้เขียนอธิบาย เอ่อ เป็นลักษณะเหมือนเขียนบทความอะค่ะ คนที่เขาทำเป็นบล็อกเกอร์เนี่ย คือเป็นอาชีพได้เลยนะคะ ทำเป็นอาชีพเนี่ย เขาก็จะได้รายได้จากนี้ เขาทำอะไรบ้าง เช่น ไปทานอาหาร แล้วเขาก็จะเขียนอธิบาย เขียนชม เขียนอะไรเงี้ยค่ะ ให้มีผู้ติด ให้มีผู้ติดตาม โอ้ย ลิ้นพันเลยนะคะ นักเรียนตื่นเต้น ให้มีผู้ติดตามนะคะ ตามไปอ่านบล็อกเขา เขาก็จะได้เงิน ได้สปอนเซอร์จากการที่เขาเขียนตรงนี้มานะคะ ตัวอย่างของอาชญากรรมนะคะ อาชญากรรมบนอินเทอร์เน็ต นักเรียนพลั้งเผลอการเป็นอาชญากรบนอินเทอร์เน็ตไปบ้างหรือเปล่านะคะ ตัวอย่างนะคะ ถ่ายรูปเพื่อนในโรงเรียน ไปเผยแพร่ออนไลน์โดยไม่ได้รับอนุญาตทำให้เพื่อนคนนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียง ได้รับได้รับความอับอาย เพื่อนเขาไปฟ้องร้องเป็นพรบคอมพิวเตอร์ผิดกฎหมายนะคะ คัดลอกผลงานของผู้อื่น เอาไปใช้ประโยชน์โดยไม่ได้ขออนุญาต เอาคัดลอกผลงานคนอื่นไปทำแล้วได้รายได้ ก็ผิดนะคะ ใช้เอาเผยแพร่ภาพนิ่งหรือคลิปวิดีโอที่มีเนื้อหาลามกอนาจารไปเผยแพร่บนอินเทอร์เน็ต ก็ผิดด้วยเช่นกันนะคะนำข้อมูลทางการเงินของผู้อื่นไปใช้ประโยชน์ เจาะทำลายระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่น หรือนำประโยชน์ หรือนำไปใช้ประโยชน์นะคะ เจาะทำลายระบบคอมพิวเตอร์ไปข่มขู่ให้คนอื่นหวาดกลัว หรือเกิดความเสียหายร้ายแรง ผิดกฎหมายนะคะ ผิดมากๆด้วย นี่แค่ตัวอย่างนะคะ นักเรียน อาชญากรรมบนอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะมากมาย นักเรียนเผลอไปทำอะไรไว้หรือเปล่าคะ ความผิดไม่ใช่เพียงแค่เราคนเดียวนะคะ บุคคลรอบข้างก็จะโดนไปด้วย โดยเฉพาะผู้ปกครองของนักเรียนจะถูกดำเนินคดีไปด้วยนะคะ อ่ะ เรามาดูนะคะ แนวทางการป้องกันอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ต สิ่งแรก ตัดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทุกครั้งหลังเลิกใช้งาน ดาวน์โหลดเฉพาะเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ ติดตั้งโปรแกรมสแกนไวรัส ไม่เปิดเผยข้อมูลของตัวเองในเว็บไซต์ หรือที่ภาษาทางคอมพิวเตอร์ เขาจะพูดว่าไม่ทิ้งรอยเท้าบนเครือข่ายบนบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ ตั้งรหัสผ่านการเข้าเครื่องการเข้าอีเมลทุกสิ่งทุกอย่างที่นักเรียนจะต้องตั้งรหัสผ่าน ตั้งให้มันยากๆ ให้คนอื่นเดาไม่ถูกเลยนะคะ หรือเปลี่ยนรหัสทุก สองถึงสาม เดือน เมื่อพบสิ่งที่ไม่น่าไว้วางใจ นักเรียนควรจะทำยังไงคะ ไหนตอบคุณครูซิ ก็บอกผู้ปกครองไงคะ หรือไม่ก็บอกคุณครูให้รับทราบ อ่ะ นี่เป็นเพียงแค่คลิปหนึ่งเท่านั้น เรายังพูดเรื่องนี้ไม่จบ คลิปหน้าคุณครูจะมาต่ออีกนะคะว่ามีอะไรที่น่าสนใจบนระบบอินเทอร์เน็ตอีกนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียน ถ้าไม่เข้าใจวนกลับไปดูต้นคลิปใหม่นะคะ ถ้าคิดถึงครูก็โทรมานะคะ หรือไม่ก็ฝากข้อความใน Messenger ไลน์ หรือเอาไว้เปิดเทอมเราเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขนะคะ
เด็กๆ อย่าลืมติดตามชมคลิปการสอนคลิปต่อไปด้วยนะ